สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อแอ ขออภัยค่ะ หลวงพ่อแลนะคะ ลอลิงนะคะ อุ้มลิงค่ะ สำหรับองค์ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองค่ะ ข้างล่างเราก็จะเห็นนะคะว่ามีการตอกโค้ดอยู่นะคะ ลักษณะก็ชัดเจนนะคะว่าเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ ของหลวงพ่อแลในท่าอุ้มลิงอยู่นะคะ ก็จะเห็นลิงเล็กๆอยู่นะคะ หลวงพ่อแลนี่ท่านจะมีชื่อเสียงทางด้านสร้างพญาวานรนะคะ ในความเชื่อของคนที่เล่นพระเครื่องและวัตถุมงคลนะคะจะเห็นโค้ดนะคะ ตรงสังคตินะคะ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อนะคะ หลวงพ่อแลนะคะ แลลอลิงนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้างล่างนี่คือตอกโค้ดยันอุนะคะ จะเห็นว่าสภาพองค์พระนะคะ โดยรวมก็คือสวยสมบูรณ์นะคะ จริงๆแล้วก็เป็นลักษณะพระที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่าถ้าพระใช้แล้วก็กระไหล่ทองแบบเนี้ยจะลอกนะคะ ถ้าใช้บ่อยๆนะคะ มันก็จะเริ่มลอก แต่ว่าองค์นี้ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ จริงๆแล้วที่อิ่มได้มานะคะ เมื่อประมาณสักน่าจะเกือบ2ปีที่แล้วนะคะ แล้วอิ่มก็จะเก็บไว้ในกล่องสแตนเลส เนื่องจากว่าอิ่มไม่ค่อยได้ไปเปิดแผงนะคะ ตอนไปเปิดแผงก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าอิ่มไปแค่ช่วงต้นปีถึงประมาณสัก ต้นเดือนเมษาแล้วอิ่มก็ไม่ได้ไปนะคะเนื่องจากว่ามีธุระนู่นนั่นนี่แล้วก็ยุ่งหลายเรื่องนะคะ น่าจะมีแค่ช่วงนั้นที่อิ่มนะคะไปเปิดแผงแล้วก็ขนพระไปแต่ว่าโดยที่พระอยู่ในกล่องสแตนเลสแล้วมีฟองน้ำหุ้มไว้อีกรอบนะคะก็เลยพระก็เลยไม่ได้ไปกระทบกระแทกกับอะไรให้มีริ้วรอยนะคะ แต่อิ่มเคยเล่าแล้วนะคะว่าอย่างกล่องพระเนี่ยบางทีเรามัดไปแล้วขนไปเนี่ยด้วยความที่กล่องพระ ถ้าเป็นหลายๆกล่องนะคะกล่องที่เอาไว้ใส่พระแล้วมีชื่อข้อมูลการจัดสร้างแล้วก็วัดอยู่ข้างหน้าบางทีจะเป็นรอยเราจะเห็นว่ากล่องพระส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะ เป็นกล่องที่มีสภาพ ใหม่เอี่ยมนะคะก็เพราะว่าเวลาเขาขน กันไปเนี่ยไปเปิดแผงหรืออะไรเงี้ย คือเราไม่สามารถที่จะเอาฟองน้ำมาหุ้มได้ทุกกล่องนะคะเนื่องจากว่ากล่องมันเยอะนะคะ ดังนั้นมันก็จะมีร่องรอยอะไรไปเนาะอย่างที่อิ่มเคยเล่าให้ฟังว่ากล่องบางกล่องนี่ดูเก่ามากเลยแต่พระยังดูใหม่มากเนี่ยนะคะเพราะอย่างนี้นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงใกล้เคียงกับเหรียญ10 บาทนะคะอาจจะสูงกว่าไปอีกเท่าที่ดูนะคะก็คือมีความสูงแค่นิดหน่อยเองนะคะก็คือศีรษะขององค์พระนะคะเลยเหรียญ10 บาทมาแค่นิดเดียวนะคะ สำหรับคนที่เชื่อเรื่องพญาวานรนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายคงกระพันนี่เขาก็จะมีความเชื่อเรื่องของทางด้านของสายเหนียวเนาะ ก็คือถ้าคนที่ไปในสายพญาวานรนะคะ หรือสายพวก ถ้ามองให้เห็นภาพชัดเจนก็ จะพูดเอ่ยถึงชื่อท่านก็เลยสายหลวงพ่อเปิ่นหรืออาจารย์หนูกันภัยนะก็คือจะเป็นสายสักยันต์สายเหนียวสายอย่างเนี้ยค่ะจะเป็นสายคงกระพันพวกเนี้ยค่ะเขาจะมีความเชื่อทางด้านนี้นะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมของหลวงพ่อแลนะคะเดี๋ยวอิมจะเอาไปลงไว้ที่ใต้คลิปนะคะซึ่งใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะอิมจะไป Copy ข้อมูลนะคะมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะที่ต้อง Copy ข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตเพราะว่า เราไม่ได้มีความรู้ทางด้านประวัติของท่านนะคะแต่เซียนพระที่เป็นลูกศิษย์สายตรงเนี่ยเขาจะมีความรู้ดีกว่าเรานะคะดังนั้นเราอย่าไปอวดรู้ดีกว่าเขานะคะถ้าเขามีข้อมูลไว้แล้วเราก็แค่ นำข้อมูลเขามานะคะแล้วก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคา ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มก็แจ้งไว้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ